สวัสดีค่ะคุณแม่หมอหน่อยจากเพจ drnoithefamily นะคะ ยินดีต้อนรับคุณแม่เข้าสู่สัปดาห์ที่ 32 ของการตั้งครรภ์หรือว่าเดือนที่ 8 ของการตั้งครรภ์แล้วค่ะ ดีใจไหมคะ ตอนนี้ลูกน้อยของเราเป็นยังไงบ้างแล้วในสัปดาห์ที่ 32 นะคะ ลูกน้อยบางคนจะเริ่มกลับหัวแล้วนะคะ ใน 2-4 สัปดาห์ต่อจากนี้ ลูกน้อยของเราจะเริ่มกลับหัวลงไปที่อุ้งเชิงกรานของคุณแม่ สาเหตุเนื่องมาจากมดลูกของคุณแม่มีลักษณะเป็นลูกแพรใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้ตัวของลูกโตขึ้นมากแล้ว การที่เอาหัวลงไปข้างล่างก็จะเป็นท่าที่สบายที่สุดของลูกน้อยของเราค่ะ ดังนั้นเด็กหลาย ๆ คนเริ่มกลับหัวลงไปที่อุ้งเชิงกรานแล้วนะคะ แต่ยังไงก็ตามก็ยังมีประมาณ 5% ของลูกน้อยนะคะ ที่ไม่ยอมกลับหัวสักที ซึ่งเขาจะเป็นท่าที่เอาก้นลงนะคะ หรือที่เราเรียกว่า breech presentation ยังไงก็ตามคุณหมอที่ดูแลคุณแม่ก็มีเทคนิคในการรับมือในเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ ให้คุณหมอติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ พัฒนาการอื่นๆของลูกน้อยในช่วงนี้นะคะ เขาจะมีการฝึกทักษะต่างๆ เพื่อการอยู่รอดในช่วงหลังคลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหายใจ การกลืน การดูดต่างๆนะคะ เขาจะมีการฝึกอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ช่วงนี้เขาจะออกกำลังกายหนักมาก ถีบบ่อยเตะบ่อยเลยค่ะ ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือตั้งแต่สัปดาห์ที่ 32 เป็นต้นไป ลูกน้อยเขาจะเริ่มสะสมสารอาหารบางชนิดไปใช้ในช่วงหลังคลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส หรือว่าวิตามินดี ซึ่งนี่ก็คือความสำคัญนะคะ ที่คุณแม่ควรมองหาสารอาหารที่จำเป็นต่างๆ ให้เพียงพอในแต่ละวันนะคะ นอกจากจะเกิดประโยชน์ต่อคุณแม่เองแล้วนะคะ ยังสามารถส่งต่อไปให้ลูกน้อยได้สะสมมาใช้ในช่วงหลังคลอดได้ด้วย ดังนั้นสารอาหารต่างๆ ที่คุณแม่ทานส่งผลต่อลูกน้อยในท้องแน่นอนค่ะสำหรับตัวคุณแม่เองนะคะ จะเป็นยังไงบ้างในช่วงสัปดาห์ที่ 32 ในสัปดาห์ที่ 32 นี้นะคะ คุณแม่บางท่านอาจมีเลือดออกตามไรฟันได้ค่ะ สาเหตุเนื่องมาจากว่าฮอร์โมนของการตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นเอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรนทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ได้ดี โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นเยื่อบุอ่อนนะคะ ดังนั้นเวลาที่คุณแม่แปรงฟันแรงๆ อาจทำให้มีเลือดออกตามไรฟันได้คำแนะนำก็คืออย่าแปรงฟันแรงนะคะ พยายามแปรงฟันเบาๆ แล้วก็อาจจะใช้ไหมขัดฟันช่วยในการทำความสะอาดช่องปากนะ หรือว่าใช้น้ำยาบ้วนปากก็สามารถช่วยได้ค่ะ นอกจากนี้สิ่งที่สังเกตได้เลยก็คือหัวนมของคุณแม่จะมีสีเข้มขึ้นค่ะ เป็นจากฮอร์โมนของการตั้งครรภ์อีกเช่นเคยนะคะ โดยไม่ต้องกังวลค่ะ คุณแม่ทราบไหมคะว่าทำไมสีหัวนมของคุณแม่ถึงเข้มขึ้นเวลาที่ตั้งครรภ์ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะคะ เนื่องจากว่าในช่วงหลังคลอดลูกของเราจะไม่สามารถมองเห็นสีได้ดี เขาจะมองเห็นสีขาวกับสีดำได้ชัดนะคะ ดังนั้นการที่หัวนมของคุณแม่เป็นสีดำขึ้น จะทำให้ลูกน้อยสามารถมองเห็นหัวนมของคุณแม่แล้วก็สามารถกินได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะคำแนะนำของคุณแม่ในสัปดาห์ที่ 32 นี้นะคะ เช่นเคยค่ะ แนะนำเรื่องของสารอาหารเป็นเรื่องสำคัญเลยค่ะ อย่างที่บอกไปลูกน้อยเริ่มสะสมสารอาหารเช่นกัน ดังนั้นแนะนำให้ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ โดยมองหาอาหารที่มีโปรตีนสูงไขมันต่ำแล้วก็ทานพวกวิตามินและเกลือแร่ให้เพียงพอค่ะ ถ้าทานไม่พอแนะนำให้มองหาอาหารเสริมที่ปลอดภัยในคุณแม่ตั้งครรภ์เพื่อให้สารอาหารครบทั้งคุณแม่และลูกน้อยค่ะ ในไตรมาสที่ 3 ยังคงสำคัญในเรื่องของการนับลูกดิ้นอยู่ค่ะ คุณแม่ควรนับลูกดิ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้คุณแม่ก็สามารถออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงและก็คลอดน้องได้ง่ายขึ้นค่ะ หวังว่าคุณแม่คงได้รับความรู้ในสัปดาห์ที่ 32 นี้นะคะ และสามารถดูแลตัวเองได้อย่างดีในสัปดาห์นี้ค่ะ ใครที่ชอบเนื้อหา Week by Week Pregnancy นะคะ สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยในเว็บไซต์ของหมอหน่อยนะคะ www.drnoithefamily.com แล้วก็ www.loveproteinth.com แล้วก็สามารถสะสมการ์ด Week by Week Pregnancy ของหมอหน่อยได้เลยใน Love Protein นะคะ แล้วก็ติดตาม Love Protein ได้ในทุกช่องทางค่ะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ในสัปดาห์ที่ 33 ของการตั้งครรภ์นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะคุณแม่ Happy Pregnancy นะคะ ดูแลตัวเองได้ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ